เคยคันผิวหรือคันตาแบบไม่รู้สาเหตุไหม
ไม่นะเคยคันแต่ว่าไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไร
นั่นแหละถ้ารู้สึกคันสองส่วนเนี้ยแบบไม่รู้สาเหตุจริงๆอาจไม่ใช่อาการแพ้นะ
จริงเหรอแล้วถ้าไม่ใช่อาการแพ้มันจะเป็นอย่างอื่นได้ด้วยเหรอ
ได้สิอาการคันที่เกิดกับผิวหนังหรือดวงตาบางทีอาจเป็นผลข้างเคียงของคนที่เป็นมะเร็งตับได้นะ
จริงเหรอ
จริงอาการคันที่ผิวหนังสาเหตุมันเกิดจากน้ำดีที่สะสมในร่างกายเยอะเกินไปเมื่อตับเรานะทำงานผิดปกติทำให้เกิดการระคายเคืองใต้ผิวหนังเพราะว่าน้ำดีมันหลุดออกมาในกระแสเลือดไง
น่ากลัวนะเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าการคันเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะเป็นสัญญาณของโรคร้ายแรง
ถ้าสังเกตให้ชัดเจนกว่านั้นคือมีอาการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียเบื่ออาหารน้ำหนักลดปวดท้องท้องบวมผิวเหลืองตาเหลืองอุจจาระสีซีดปัสสาวะสีเข้มหากมีอาการเหล่านี้ร่วมด้วยนะแนะนำให้พบแพทย์ด่วน
ไม่ได้ละถ้าเป็นแบบนี้ต้องหมั่นสังเกตตัวเองบ่อยๆละจะได้ไม่ป่วยเป็นโรคตับแบบไม่รู้ตัว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนของคุณได้รับชมไปพร้อมกันนะคะ
ลิฟพลัส ใส่ใจตับ ใส่ใจคุณ